วิว วรรณรทเปิดภาพแซ่บโชว์อึ๋มเบาๆ เป็นคนลืมรูดซิปที่เซ็กซี่มาก แต่พีคสุดตรง เจษ เจษฎ์พิพัฒเข้ามาคอมเมนต์แรงเป็นอีโมจิรัวๆ ทำแฟนๆฮาสนั่นห่วงจริงอะไรจริง ตั้งกล้องถ่ายรูปเองในวันว่าง เพื่อหาอะไรทำคลายความเบื่อสำหรับนางเอกสาววิว วรรณรทที่ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่รูปถ่ายธรรมดาๆแต่ damage ของความสวยก็พุ่งกระจายออกมามากเลยทีเดียว และสิ่งที่ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ไฟลุก อดแซวไม่ได้ก็คือ สาววิวได้เผยภาพให้เห็นมุมเซ็กซี่กรุบๆด้วยการไม่รูดซิปเสื้อบริเวณหน้าอก เผยให้เห็นเนินแซ่บๆที่เรียกน้ำย่อยเบาๆ กับแฟชั่นที่เหมือนลืมรูดซิป จนเสื้อแหวกเห็นเนินอกอึ๋ม จัดความเซ็กซี่แบบเผลอๆทำแฟนๆกดไลค์กันรัวๆ แต่ดูเหมือนภาพเซ็กซี่เซตนี้จะมีคนที่ไม่ถูกใจอย่างแรง นั่นก็คือแฟนหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปเท้าแบบรัวๆ ซึ่งสาววิวก็ตอบกลับแฟนหนุ่มแบบขำๆว่า นวดหน้าด้วยฝ่าเท้าหรอ และที่จริงจะยกนิ้วให้ใช่มะ งานนี้ทำเอาแฟนๆฮากันสนั่น เชื่อว่าคอมเมนต์แบบนี้เพราะห่วงจริงอะไรจริง